โดยของแม่สอดเนี่ยเราเป็นอำเภอแรกๆที่มีการฉีดวัคซีนเนาะ จะเห็นว่าข้อมูลของที่อำเภอแม่สอดเราฉีดวัคซีนเนี่ยเกิน 100% ทำไมมันเกิน 100% เพราะว่าคนแม่สอดเนี่ยมีคนจากต่างพื้นที่เข้ามาอยู่ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันบริหารฐานประชากรของคนแม่สอดก็เลยเกิน 100% นะฮะ ก็โดยรวมๆแล้วถือว่า คนแม่สอดเนี่ยฉีดได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ในกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มป่วยนะฮะอันนี้ก็เกิน 70% ขึ้นนะครับ ยิ่งแรงงานต่างชาติเนี่ยเราฉีดได้เกือบหมดนะครับตอนนี้ก็ เหลือในกลุ่มที่ฉีดกระตุ้นเข็ม 3ตอนนี้ก็คงจะ มีวัคซีนอยู่เพียงพอก็อยากจะเชิญชวนมาฉีดกันอีกทีเพื่อจะเปิดประเทศได้เต็มที่เพราะเรายังเป็นห่วง คนกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุกับกลุ่มคนที่กลุ่มป่วยซึ่งอาจจะเวลาติดแม้ว่าโอไมครอนจะมีอาการไม่ค่อยเยอะเนี่ย
อืม
ก็ อาจจะเป็นรุนแรงได้นะครับก็อยากจะเชิญชวนเข้ามาฉีด เพิ่มขึ้นนะครับสำหรับเข็ม 3 เข็ม 4เราก็จะมีวัคซีนทุกตัวนะฮะ
อืม
ไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตรา
ครับ
นะครับมีฮะ
อันนี้ก็ฉีดหมดทั้งคนไทยและต่างด้าวด้วยนะครับที่อยู่ในแม่สอด
ทั้งคนไทยและต่างชาติฉีดทั้งหมดนะฮะ
ครับ
สถานการณ์ผู้ป่วยกับผู้ติดเชื้อในช่วงเวลานี้เป็นยังไงบ้างครับ
อาการผู้ป่วยที่ติดเชื้อช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าได้รับวัคซีนเนี่ยแทบจะไม่มีอาการอะไรมากเลยถ้าเกิดว่า ส่วนใหญ่ก็จะตรวจไปทำ ATK แล้วเจอไปนู่นไปนี่แล้วก็ไปลองตรวจดูก็เจออะไรอย่างเงี้ย จะมีบางคนที่อาจจะมีอาการไข้ไอเจ็บคออยู่บ้างนะครับ ก็ไม่ได้อาการรุนแรงไม่ถึงก็ต้อง ไม่เหมือนกับรุ่นก่อนที่เชื้อลงปอดแล้วเหนื่อยหอบต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ลักษณะแบบนั้นเราจะไม่ค่อยเจอในสำหรับรุ่นนี้นะครับ
ครับท่านครับตอนนี้ทราบข่าวว่าโรงพยาบาลแม่สอดเรามีการปิด cohort ไปแล้วใช่ไหมครับปิดหมายถึงว่าปิด
ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากผู้ป่วยลดลงเรื่อยๆนะครับก็หลังสุดเนี่ยมีผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่แค่6คน ซึ่ง ก็ได้กระจายผู้ป่วยไปรักษาตามหอผู้ป่วยตามปกตินะครับ ก็เพื่อ ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถจะทำงานได้ เพราะว่าตึกโคฮอร์ตเนี่ยเราต้องแบ่งสรรเจ้าหน้าที่ไปทำงาน จำนวนมากนะฮะเราต้องแบ่ง ต่อรับมือตั้งแต่ระดับ500 คนตั้งแต่นั้นตอนนี้เนี่ยค่อยๆลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเอาเจ้าหน้าที่กลับไปทำงานปกตินะครับแล้วก็ปิดโคฮอร์ตไปเพื่อจะ ให้ทุกอย่างกลับเข้ามาปกติใครเป็นโควิดก็มารักษาตามปกติเหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดาทั่วๆไปนะฮะอาจจะมีการ รักษาแยกต่างหาก ที่ไม่ไปปนกับผู้ป่วยอื่นๆอะไรลักษณะแบบนี้แต่ว่าจะไม่เอาไปรวมๆกันเป็น cohort ward ลักษณะ เป็นวอร์ดเฉพาะพิเศษสำหรับโควิดนะครับ
ครับ